สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพิระเดชศิริวชิรวัฒน์นะครับ มาพบกันตอนที่ สาม ของซีรีส์ Microsoft Word สองพันสิบสาม วันนี้จะแนะนำสั้นๆครับ เป็น Bookmark Bookmark ใน Word สองพันสิบสาม หมายความว่าไงครับ ผมจะอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายโดยยกตัวอย่างนี้นะครับ เปิด Windows ขึ้นมา Control O คือ Open จดหมายรักแบบเดิม เห็นไหมครับ อันนี้เป็น Welcome Back ก็คือ เราเราเปิดครั้งสุดท้ายเมื่อ สิบเก้า นาที ผมเปิดครั้งสุดท้ายเมื่อ สิบเก้า นาที ทีนี้คุณอาจจะเปิดครั้งสุดท้ายเมื่อ สาม วันก่อน เจ็ด วันก่อน หรือเดือนที่แล้ว ก็จะบอกให้ เมื่อปล่อยไปสักเมื่อเมื่อเนี่ยฮะ เราจะเห็นเครื่องหมาย Bookmark เห็นไหมฮะ เครื่องหมาย Bookmark นี้มีไว้หน้าที่ทำอะไร ผมจะเลื่อนลงมานี่นะฮะ เลื่อนลงมาความเชื่อ ความเชื่อนี่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ปิด Control W เปิดใหม่ Control O พอจะเดาออกไหมฮะ นี่ครับ เมื่อคู่ ผมเพิ่งปิดไป Microsoft Word ก็รายงานให้ทราบว่า Welcome back ทีนี้ Bookmark คืออะไร Bookmark คือ Microsoft Word จะจำบรรทัดสุดครั้งล่าสุดที่เราใช้งาน ว่าอยู่ที่ใดเป็น Bookmark เราก็กดเห็นไหมฮะ Microsoft Word ก็จะพาเรามาที่หน้าที่เราทำงานครั้งหลังสุด นี่คือ Bookmark ใน Microsoft Word สองพันสิบสาม ซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะบางครั้งเวลาเราพิมพ์งานเยอะๆ เราจำไม่ได้ว่าถึงตรงไหนแล้ว อาจจะไม่ใช่แค่แถวสุดท้ายที่เราพิมพ์ แต่อาจจะในระหว่างที่เราแก้ เราอาจจะแก้กลางเรื่อง แก้หน้าที่ สิบ แก้หน้าที่ ยี่สิบ จากเอกสารเป็นร้อยหน้า นี่คือ Bookmark และประโยชน์ของ Bookmark ครับ พบกันใหม่ตอนต่อไป อย่าลืม Subscribe นะครับ สวัสดีครับ